ทองแดงไปเอาบักงอมาปอกให้บักดำกินเนี่ยบักดำมามานี่นั่งมานั่งคอยเร็วเดี๋ยวทองแดงมันไปหาบักงอมาให้กินเร็ว มานี่ดำมา เอามาลูกมาเอามาเอามาเก่งมากโอ้ยมึงเอามาให้หอดมือกูเนี่ยเอามานั่งลงเร็ว เอามานั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงเอาได้แล้ว เอานั่งลงนั่งลงก่อนเร็วถ้าอยากกินนั่งลง นั่งลง ไอ้ดำก็นั่งลงมึงไม่มีประโยชน์นั่งลงไอ้คันที เดี๋ยวขานั่งลงนั่งลงก่อน เออมึงด่าไงเอาไป ไอ้ทองแดงมันเก่งชอบผลไม้ไอ้ดำมาไป กินบักงอน้ำลายเฮ้ยอยู่บักคามึงอืม เอา tag team tag team ก่อนเร็วเก่งมากโอ้ย ได้กินบักงอกับ tag team ที่เขา ไอ้ไอ้ไอ้ทันที tag team เก่งมาก มึง ทองแดงมันทำงานดีมึงนี่งานไม่เดินไม่ได้เรื่องไปเอาดีใจกระโดดหนึ่งสองสามช่วยกันเก่งมาก <laughs> เรียกว่ามีเพียงพาจะมาเรียนพูดก็ได้โอ้ย ไป ให้กูตัวอีกนิดนึงบาทไปเล่นกูนี่หรอก <laughs> มานั่งลง ตัวไงแม่มึงข้างเดียวกูบอกได้มามึงสลาดอะมึงงอเข้าใจบ่นั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลงไอ้โง่นั่งลงนั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลงเออเก่งมากคนโง่ทีมเก่งมาก <laughs> บ่มีเวียกยางตัวจะหมากูแต่ละมือ